องราชบุรีสีแห่งเมืองเลื่องลือกันไกล
เรียนคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดราชบุรีค่ะ ดิฉันนางสาวพรวิมลปลื้มจิตนะคะ เลขานุการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์เกษตรกรบ้านอ้ออีเขียวค่ะ แต่แรกเริ่มเดิมทีชุมชนบ้านอ้ออีเขียว มีอาชีพทางด้านการเกษตร และตอนนี้ก็คือมีการถากถางจากเดิมก็คือมีต้นไผ่เยอะมาก แล้วก็ใช้ต้นไผ่นะคะมาจักสานเป็นเครื่องของใช้อย่างเช่น กระบุงตะกร้าหลัวต่างๆนะคะ พอต่อมาก็มีการทำการเกษตรแล้วก็ปรับพื้นที่ทีนี้ในส่วนทางด้านต้นไผ่ที่นำมาจากสานก็หมดไป เราก็เลยใช้ เส้นพลาสติกมาสาน พอหลังจากนั้นเราเข้าสู่โครงการ Zero Waste ที่ทางเทศบาลตำบลกับใหญ่สกร แล้วก็เกษตร แล้วก็พัฒนาชุมชนนะคะ ได้ร่วมกันวิเคราะห์ชุมชนว่าเราจะร่วมกัน ขับเคลื่อนโครงการ Zero Waste เราก็เลยนำ วัตถุดิบที่มันเหลือจากโรงงาน ซึ่งเป็น waste จากโรงงานนะคะ ก็คือเส้นเทปกระดาษนะคะนำมาใช้ ทดแทนเส้นพลาสติกด้วย แล้วก็ทดแทนไม้ไผ่ที่หมดไปจากการทำภาคเกษตรกรรมนะคะ ก็เลย รวบรวมสมาชิกที่มีความรู้ความสามารถทางด้านภูมิปัญญาในด้านการจักสานซึ่งส่วนมากก็จะเป็นภูมิปัญญาผู้เฒ่าผู้แก่ก็คือมีความรู้อยู่แล้ว แล้วก็เราต่อยอดภูมิปัญญาตรงนี้นะคะ มารวมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ แรกเริ่มเดิมทีเราทำเพื่อใช้ก่อนนะคะ โดยนำเส้นเทปกระดาษจากโรงงานมาวิเคราะห์ว่าเราจะมาปรับใช้ในงานหัตถกรรมอย่างไรได้บ้าง ซึ่งณ ตอนนั้นนะคะเราทำแค่เพื่อใช้ พอหลังจากนั้นเราก็มีการถือมีการใช้ ผู้คนก็เห็นก็เลยสนใจ ก็เลยรวบรวมกลุ่ม แล้วก็ได้วัตถุดิบจากโรงงานเป็นเวสนะคะก็ มาสร้างเป็นกลุ่ม พอหลังจากนั้นมีการสร้างรายได้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งณตอนนี้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง รายได้ของกลุ่มมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการอบรมอย่างต่อเนื่องจากบริษัท SCGP บ้านโป่งนะคะ แล้วก็หน่วยงานทางด้านสกรด้วย แล้วก็พัฒนาชุมชนเกษตรจังหวัดเทศบาลร่วมก็มาขับเคลื่อนกันทุกภาคหน่วยงาน พอหลังจากนั้นนะคะ เรามีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์จากกลัวตะกร้า พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ที่มันสามารถใช้ทั้งด้านของตกแต่งในบ้าน แล้วก็ของใช้ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นลักษณะเหมือน KPO ก็คือเราธุรกิจ OEM นะคะ เราจะทำ สินค้าของเราเนี่ยค่ะ คือวัตถุดิบเราได้มาในจำนวนที่จำกัด เราจะใช้วัตถุดิบตรงนี้ให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมากที่สุด เราจะทำในส่วนที่ลูกค้าสั่งมา ซึ่งณตอนนี้ เรามีช่องทางการจัดจำหน่ายหลากหลายช่องทางหนึ่งก็คือ บริษัท SCGP บ้านโป่ง2ก็คือการออกร้านต่างๆ ออกบูธต่างๆ แล้วก็ เราก็ ยังส่งสินค้าให้กับห้างเซ็นทรัล ในนามชื่อของกู๊ดกู๊ดด้วยแล้วก็อีกอย่างคือโรงงานต่างๆที่มาติดต่อ ในส่วนของชำร่วยของขวัญต่างๆค่ะเราก็ทำทุกอย่างนะคะซึ่งณตอนนี้เรามีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายแล้วก็เพิ่มมูลค่ามากขึ้นในส่วนนี้จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งเราจะสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็ของต่างๆที่มีในชุมชนมาพัฒนาต่อยอดค่ะ